สวัสดีครับสำหรับใครที่อยากตกแต่งห้องหรือตกแต่งบ้านเพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสหรือปีใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมาตกแต่งห้องด้วยไฟประดับ แอล อี ดี ที่ผมซื้อมาจากทาง Lazada นะครับไฟที่ผมซื้อมาก็เป็นไฟ ห้าสิบ แอล อี ดี Warm White นะครับยาว ห้า เมตร ตอนที่ผมซื้อมาราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับบวกค่าจัดส่ง ยี่สิบสาม บาท รวมกันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับก็สั่งของไว้วันที่ สิบหก พฤศจิกายนได้ของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนการจัดส่งก็ สอง วันก็จัดว่าไวอยู่เลยนะครับเดี๋ยวมาลองเปิดกล่องข้างในดูเลยนะครับ มีปลั๊กไฟมาให้ เดี๋ยวขอลองเสียบปลั๊กหน่อย โอ้สีอย่างสวย อันนี้เป็นผนังห้องผมก่อนที่จะติดไฟปิงปองนะครับ เดี๋ยวจะลองมาติดไฟปิงปองที่ผมซื้อมาจากทาง Lazada ดูว่าจะออกมาสวยไหมนะครับ ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับ สีของไฟก็จะประมาณนี้นะครับ ความยาวไฟก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อเดี๋ยวผมแปะลิงก์ที่ผมซื้อไว้ใต้คลิปนะครับ